สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ ค่ะวันนี้เรามาดูเลยค่ะสกุชชี่ใหม่ล่าสุดนะคะ นี่เลยนะคะ พี่พาชอบมากๆเลยนะคะ เมื่อวันก่อนเพิ่งไปซื้อมาจากร้านพี่ฝนเองนะคะ อันนี้จะเป็นแอปเปิลนะคะ อันนี้เป็นสับปะรดนะคะ แล้วก็มีรูให้ใส่ปากกาด้วยที่โรงเรียนหรือว่าที่บ้านได้เลยนะ ถ้าเอาไปโรงเรียนอาจจะโดนขโมยได้นะคะ พี่ผาเนาะ มาถ้ายังไงเรามาแกะเลย อันนี้มีกล่องให้ด้วยนะคะ ร้านพี่ฝนมีกล่องให้ด้วยค่ะ เราเอาไว้ตั้งโชว์ได้เลยเนาะ ค่ะเราจะเริ่มแกะจาก แอปเปิล ก่อนเลยนะคะ แพ็กเกจก็สวยมากๆเลยนะคะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดจาก i-BLOOM นะคะ เพิ่งออกมาเองนะ โอ้ ถุงแน่นมากเลยนะคะ อุ้ยน่ารักมากเลยอะ texture เขาจะมีตรงนี้เว้าๆแบบว่าเป็นแบบลึกๆด้วยนะ ตรงนี้จะเป็นแบบสั้นๆ slow ด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นใบไม้หนึ่งอันนะคะ ใบแอปเปิลนั่นเองนะ ตีบูมตรงไหน i-BLOOM เลยนะคะ ตี i-BLOOM ตรงนี้เลยนะคะ ไม่รู้กล้องซูมชัดหรือเปล่า อ่านี่มองพอได้เนาะ นี่นะคะ i-BLOOM ตรงนี้เลยนะคะ หอมไหมเดี๋ยวขอดมก่อนนะคะ โอ้ หอมมากเลยค่ะ เขายังคงความหอมนะคะ สุดๆไปเลยนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงเราจะมาลองบีบเลยนะคะ ว้าว โอ้ slow เบอร์นี้เลยนะคะ ไม่ขึ้นเลยนะ วิ slow มากอะนิ่มมากเลยนะคะ นิ่ม slow สุดๆเลยค่ะ ดูสิ นิ่ม slow มากเลยนะคะ อู้สุดยอดเลย ไม่ขึ้นเลยนะคะ ไหนลองให้เขาขึ้นเอง โอ้โห slow มากๆเลยนะคะ เราก็สามารถหาปากกามาเสียบได้นะคะ อุ้ยลึกมากเลยนะเฮ้ยลึกมากเลย เรานึกว่าเหมือนตื้นๆ ลึกถึงนี่เลยนะคะ เดี๋ยวลองวัดอีกทีนะ โอ้ เข้าไปประมาณนี้ แสดงว่าลึกเบอร์นี้เลยนะ โอ้ ถึงก้นเลยนะคะ ลึกมากเลยค่ะ นี่ เห็นไหม เพราะว่าถ้าไม่ลึกใช่ไหมคะ มันจะวางแล้วมันจะโค่นนึกออกไหม ถ้าปากกาแค่แท่งเดียวอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะวางแล้วไม่โค่นได้เลยเนาะ ต่อไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดู Apple Pen <laughs> Pineapple กันดูบ้างนะคะแพ็กเกจอันนี้สวยมากๆเลยนะคะ เป็นแบบว่าเหลืองๆ อันนู้นจะเป็นแพ็กเกจสีแดงใช่ไหม อันนี้จะเป็นแพ็กเกจสีเหลืองๆนะคะ สวยมากเลยค่ะ แกะเลย อ้าว แกะด้านไหน อุ้ยหอม แกะออกมาก็หอมเลย อุ้ยน่ารัก น่ารักมากเลย ตัวนี้จะใหญ่กว่านะคะ นี่ แพงกว่านะ ตัวนี้น่าจะเจ็ดร้อยเก้าสิบ อันนี้หกร้อยเก้าสิบมั้ง แพงกว่ากันร้อยหนึ่งอะค่ะ พี่พาจำไม่ค่อยได้นะ ดูตรงนี้ โอ้โห สวยมากเลยอะ แล้วตรงนี้นะคะ เขาเหมือนเก็บรายละเอียดได้ดีมากๆเลยนะคะ เป็นจ้ำๆเหมือนสับปะรดจริงๆเลยนะคะ นี่ดูรอบๆ แล้วเขาตีบูมตรงไหน เดี๋ยวขอดูก่อนนะ i bloom น่าจะเป็นที่ ที่ไหนล่ะ หาก่อนนะ <laughs> ไม่รู้เลยนะ เพิ่งแกะพร้อมกันเลยนะคะ ตรงนี้เหมือนจะเป็นดอกไม้ดอกไม้เลยนะ เป็นขั้วของสับปะรดนึกออกไหมมันจะเป็นแบบดอกไม้ดอกไม้นิดนึง ไม่เห็นบูมเลย บูมอยู่ไหนจ๊ะ ที่รักที่รัก i bloom หรือว่ามันจะเป็นแบบว่าย่นย่นมากอะเฮ้ย มีใครรู้ มีใครรู้ว่า i bloom อยู่ตรงไหน ยกมือขึ้นแล้วก็ตอบเลยค่ะ คอมเมนต์บอกพี่พาบ้างนะคะ ใครมีไว้ครอบครองแล้วแล้วหาเจอแล้วนะ เฮ้ย ทำไมพี่พาหาไม่เจออะ ไม่รู้เลยอะ โอ้ my god ไม่รู้เลยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เรามาบีบกันเลยนะคะ โอ้โห สับปะรดสโลว์มากเลยอะ ดูดิ ไม่ขึ้นเลยอะ ดูตรงขั้วมั่งนะคะ อืม สุดยอด บูมนี่เขามีชื่อเสียงมากนะคะ แทบจะเป็นอันดับต้นๆของการผลิตสกุชชี่ออกมานะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องคุณภาพนี่ไม่ต้องพูดถึงนะคะ คุณภาพดีเวอร์วังอลังการมากๆเลยนะคะ ดูนะ โอ้ แบบไม่ขึ้นเลย ยากมากเลย หูสวยมากเลยนะ แล้วก็แบบเพลินๆก็เอามาจิ้มเล่นนึกออกมา แล้วก็แถมวางปากกาได้ด้วย เริ่มใช้ประโยชน์ได้จากสกุชชี่นะคะ ถ้ามีใครมาถามว่าเอาไว้ทำอะไรอะไรเงี้ย เฮ้ย เราน่าจะเจาะสกุชชี่เราบ้างนะ <laughs> ที่มีอยู่แล้วไง เจาะเลยดีไหมอะไรนี้เนาะ มา เรามาวางดู อ่ะ ยังไม่หายสโลว์ จะเสียบเข้าไปได้ไงคะพี่พา อู้ลึก อุ้ยอันนี้ลึกกว่าอีกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทาบกันว่าอันไหนลึกกว่ากันเนาะ เราจะมาเปรียบเทียบกันต่างหากพี่พาไม่ใช่เอามาทาบกัน ทาบก็อย่างนี้ดีทาบ <laughs> มาวางลงไปนะคะ ประมาณนี้ โอ้ ประมาณนี้ อันนี้อ่ะ โอ้ เท่ากัน แต่เหมือนสูงกว่าเลยเนาะ อ๋อ ยังมีเข้าไปได้อีก เขายังแบบสโลว์ไม่เต็มที่ อันนี้จะเฉลียงเฉลียงนิดนึงนะ เวลาวางแล้วสวยดีอะ ดูดิ มันดูมี texture มากๆเลยอะ มันมันใช่อะ มันสวยงามพระรามแปดมากๆเลยนะ เวลาวางแล้วดูดีอะ จริงๆอะปากกาเนี่ยจะต้องมีสีสันมากไปกว่านี้นึกออกไหม แบบ เออเป็นแบบยี่ห้ออะไรอย่างเงี้ย ปากกา นี่ดินสอนะ เฮ้ย ดินสอไม่เหมาะอะ มันมันมาเพื่อปากกาโดยตรงอะ มันมีมาเพื่อปากกา เฮ้ยเจ๋ง ค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนตัวชอบมากๆเลยนะคะ สกุชชี่สองอันนี้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วพี่พาจะเป็นคนซื้อสกุชชี่ยากกว่าคนอื่นเขานะคะ ถ้าแบบว่าไม่ชอบจริงๆก็จะไม่ได้ซื้อเก็บไว้เนาะ อันนี้ชอบมากนะคะ ขอบอกว่าควรมีไว้ครอบครองอย่างยิ่งนะคะ เพราะว่าใช้ประโยชน์อะไรได้อีกหลายอย่างเยอะแยะมากมายเลยนะคะ น้องๆคนไหนอยากให้พี่พา รีวิวสกุชชี่นะคะ รูปอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่พาได้เลยเนาะใต้คลิปนี้นะคะ ถ้ายังไงคลิปนี้ปาพาไปแล้วนะคะ ขอให้มีความสุขกับวันหยุดวันนี้นะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บน้องๆคนไหนยังไม่ได้กดติดตามปาปาภาในช่องนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามให้พี่ปาปาภาด้วยเนาะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่ปาปาภานะคะ และตอนนี้พี่พามีสองช่องด้วยกันนะคะ มีปาปาภา DIY ปาปาภา How to and Review นะคะถ้ายังไงอย่าลืมกดติดตามกันเยอะๆนะคะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้